สวัสดีครับ สวัสดีผมเฮียมดโคตรเฟี้ยวครับผมวันนี้ผมพามาดูถ่านจาก Maxell นะครับ รุ่นนี้จะเป็น CR2032H นะครับ มี S ตามหลังเท่ากับว่าคือ High Capacity นะครับ High Capacity คือความจุสูงกว่ารุ่นปกตินะครับนะเอาง่ายๆคือมันเป็นรุ่นพิเศษครับ นะครับ วันนี้ผมพามาดูก็ ถ่านรูปแบบถ่านจะเป็นถ่าน ในกลุ่มเรียกว่า Industrial Package เพราะว่าไม่มีแพ็กเกจนะครับ ก็คือเขาส่งไปกับให้โรงงานใช้นะครับ ให้โรงงานเอาไปใช้กับอุปกรณ์ พวกรีโมท พวกอุปกรณ์อะไรที่เขาต้องการใช้เยอะๆ เขาก็เลยไม่ต้องการแพ็กเกจนะครับสำหรับรุ่นนี้นะ รุ่นอื่นก็จะมีเป็นแพ็กเกจมาให้นะ แต่รุ่นนี้ไม่มีแพ็กเกจนะครับ มาเป็นถาดอย่างนี้เลย นะ ของแท้เหมือนกัน แต่แค่ว่าไม่มีแพ็กเกจนะครับ รุ่นนี้ต้องได้ค่าสูงกว่า 3 โวลต์เท่านั้น เพราะสเปค เดิมๆมาจากโรงงานเลยก็คือ 3 โวลต์ แต่ โรงงาน ทำมาให้ที่ 3.3 โวลต์ ค่าสูงสุดที่ผมเคยวัดได้นะครับ เพราะฉะนั้น ถ่านที่มีค่าแรงดันต่ำกว่า 3 โวลต์ ผมจะไม่ส่งให้กับลูกค้านะครับ ผมจะส่งกลับไปเคลมที่โรงงาน เพื่อไม่ให้ลูกค้าได้ของที่ไม่มีคุณภาพ ต่ำกว่าค่ามาตรฐานที่ควรจะได้นะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยว่า ถ่าน ทุกก้อนรุ่นนี้ นะครับ ต่างกันยังไงนะครับ บวกเข้าบวกลบเข้าลบครับ 3.3 ครับ อันต่อไป 3.0 3.0 3.1 ครับ 3.3 3.2 3.2 3.0 3.2 ครับ 3.0 3.2 3.0 3.0 3.1 3.0 3.0 3.1 3.1 3.2 3.2 2.9 ครับ อันนี้ ต้องเอาออกครับ 3.0 2.9 3.0 3.0 สรุปว่าที่เจอในถาดนี้นะครับ 2.9 1 ก้อน 3.0 1 ก้อน ก็ที่มีปัญหาอยู่ 1 ก้อนครับ 1 ก้อนนี้ผมไม่ได้ทิ้งนะครับ ก็ต้องส่งกลับไปเคลมที่โรงงาน เพราะฉะนั้น ลูกค้าจะไม่ได้ก้อนนี้ไปนะครับ เพราะมันแค่ 2.9 แล้วถามว่า 2.9 2.9 2.9 ปลายๆด้วยครับ ไม่ใช่ 2.9 หน่อยๆนะ แต่มันต่ำกว่าค่ามาตรฐานอยู่นะครับ ผมจะไม่ส่งให้ลูกค้าเด็ดขาด เพราะส่งไป อาจมีปัญหาได้ เพราะปกติแล้วถ่านรุ่นนี้ ต้องได้3โวลต์ถึง 3.3 โวลต์นะครับ เพราะฉะนั้น มันต่ำกว่าค่ามาตรฐานที่เคยได้ ก็ ต้องสมควรส่งกลับไปให้โรงงานตรวจเช็คนะครับ ว่าเกิดอะไรขึ้น นะ วันนี้ผมเฮียมนโคตรเฟี้ยวก็มี เรื่องเล่ากันเพียงแค่นี้สำหรับใครที่ต้องการ สั่งถ่านต้องการถ่านรุ่นนี้นะครับ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ด้านล่างไว้ให้ ไปสั่งกันได้เลยครับผม เฮียมนโคตรเฟี้ยว สวัสดีครับ